ครับสวัสดีครับกับอีสานบ้านนอกครับผม มือนี้มาฮอด อ่าหนองหาปลานะครับ ของน้องผักเอก ขี้เหล็กไงครับ มันที่มียาวคุณครับถึงทงนา เป็นหนองปลาเล็กครับ คุณใส่ บุ้งใส่อันนั้นมาอยู่ครับ นี่ไปทั้งพุ่นครับมันมีทงนาทั้งนั้นมีทงนา มีอย่างไปเลยครับน้องหาปลา ของน้องเฟิร์ด มื้อนี้น้องเฟิร์ดพาลุยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ ว่าสีมีอย่างแน่ นี่ครับนี่หากินครับเบ็ด เบ็ด แบบวิถีชาวบ้านครับ เบ็ดไม้ไผ่ ไปครับมีไผ่ย่างเบิ่งครับ สองข้างทางนี่ก็สิเป็น เป็นนาครับเป็นให้นา ก็คือมันมีของอยู่กลางๆครับของกับสระ เป็นของสาธารณะนะครับของ อืมน้องหาปลาสาธารณะ นี่ครับ สิมีเพิ่นก็นี่มาตกปลาครับใส่ไม้ไผ่นะตกอะบ่ได้มีเบ็ดฝรั่งฝรั่งอย่างนะครับ แล้วก็ที่มื้อนี้ก็นี่มาใส่ อ่า ใส่สิ่งพร้อมเนาะเพิ่นว่าใส่ปลาซิวว่าซั่น ก็เลยติดตามตามมาเบิ่งเนาะพี่น้อง อุ้ยนั่นล่ะพี่น้อง เป็นไงล่ะครับ ได้แล้วครับโอ้ยยกให้เบิ่งนะครับ โอ้ยขอบครับยายครับโอ้ นี่ครับพี่น้องตัวบางไงครับปลาเข็ง อันนี้ใส่เงี้ยยังครับ
ทำกับขนมปัง
อ๋อเงี้ยห้ำกับขนมปัง
บ่ได้ไปออกคลิปเขาเด้อ
อืม โอ้ได้แล้วขอบคุณครับผม เดี๋ยวเขาไปลองเบิ้งอันนี้เขาถือมาสองหลังครับ ว่าสิเป็นจังใด ว่าเขาสิหมานคือเพิ่นบ่ นี่ครับมาเบิ้งเลยครับ ฟังพูดกับสิบ้านป่าอยู่ครับ นี่ครับว่านปลาอยู่ อันนี้เพิ่งก็สิเฮ็ดเป็นเหือไว้เนาะให้ปลาเข้านะครับพี่น้องนี่ เป็นเฮ็ดเหือไว้เป็น ยอมยอมพี่น้อง
พ่อเอากุญแจรถกับกระเป๋ารถมาด้วยนะ
เขาก็สีมาตกพี่ละในโฮมพี่ละพี่น้อง ได้ยังได้กุ้งบ่
เอาเบิ่งเอาปลาเงี้ยปลาเบิ่งเด้อ
ตกน้ำตัวนึงตัวเป็นไง ขึ้นโยนขึ้นโคกแล้วตกน้ำทวนเลย
ปลา
อืมในปลาแง้งติแม่
ตกเขา
ปลาเขากับปลาเงี้ย
ปลาขาวครับพี่น้อง
ระวังเงี้ยมันปักเลยเงี้ยอ่ะ เดี๋ยวเอาเงี้ยก่อนแน่นะมันออกกันนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่านทั้งมองกันดิไปทายน้ำบ่ พ่อ
ไป
เอาเบ็ดมาน้ำบ่
ก็นี่ไง
อืมดีดีดี เอากระเป๋าเราหนึ่งงั้นนะพ่อ
เนี่ยเท่า
นี่ครับฝาดแรก
เบ็ดยังกะ
ปลาครับ
นั่นเด็กคน
นี่เป็นปลาขาวปลากระเงี้ยง
นี่นะกระเงี้ยงนะนี่กระเงี้ยงนะเอาออกกันนะอันตรายนะ
ครับ
นะจะเอาออกกันนะอันตรายนะ
ถ้าว่าหมูก็ไปอ้อมครับพี่น้องแซ่บนี่สิ เงี้ยเขาก็เตรียมมาแล้วพี่น้อง สิบเอ็ด
อย่าเอาเงี้ยห้ำโยนให้แน่เด้อเนี่ยเนี่ย
หำกับ
เฮ้ยก็ไม่เอา
ไข่มดแดง กับ นี่หำผสมปังขนมปัง นี่คืออ้อยไว้ครับพี่น้อง
เอาไปเดี๋ยวไปอ้อยพุ่นนะ
อืม
เฮ้ยไอ้สองหมอ
นี่เพื่อนกี่ย่างไปอ้อยเงี้ยนะครับ
ไปทงปลาก็
อืมครับปลา
นั่งกันนั่งห้องนี่ละซิดกับซิดห้องนี่ เนี่ยมันเป็นปลา เนี่ยเบ็ดอยู่ในนี้เด้อ
ปลดปลาครับได้หลายอยู่พี่น้อง ฝาดเรียก เดี๋ยวมาเบิ่งซิดปลาต่อ